โอเค ตอนนี้คือได้แล้วทุกคน ได้
Ngaq-euq nuima-anr siq, nawq nae lavcawv taq.
สบายดีตอนเช้าทุกคน สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI คือมื้อนี้เนาะทุกคน อากาศหนาวแฮง แล้วก็ตอนเช้าตื่นมาก็ประมาณ 10 องศานี่แหละทุกคน แล้วก็ตอนนี้ 9 โมงแล้ว 12 องศาแล้วตอนนี้เนาะ แล้วก็เลยนุ่งเสื้อหนาๆแบบนี้ แล้วก็มื้อนี้คือมาแจ้ง <laughs> อันว่าเฮาสิไปฮับเครื่องจากอัน FC คนไทยมาบริจาคเฮาเนาะทุกคน อันมีเครื่องแด่ แล้วก็มีเงินจำนวนหนึ่งเนาะ แล้วก็สิไปซื้อเครื่องของให้อันเด็กกำพร้านะทุกคน เด็กกำพร้าเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าอันส่งมาให้เด็กกำพร้า อยากให้เขาเจ้ามีอยู่มีกินหั้นนะ เดี๋ยวจะเป็นแนวใดไปชมกันเลยเนาะ ว่าเฮาซื้อหยังให้เด็กกำพร้าพวกนั้นเนาะทุกคน เด็กกำพร้าในที่นี้ก็คือเป็นนักเรียนของข้อยเองเนาะทุกคน ก็เลยว่าเก็บรายชื่อแล้วก็ส่งให้เขาเจ้า เพราะว่าเขาเจ้าจะช่วยเหลือพวกนี้เนาะ ข้อยบ่ได้ขอเด้อ แต่ว่าเขาเจ้าอาสาช่วยเหลือเอง เป็น FC คนไทยเนาะ ไปเบิ่งนำกัน ตอนนี้คือสิขี่รถอันนี้ไปทุกคน เพราะว่าเฮายังจะได้ซื้อเครื่อง แล้วก็จะได้ไปฮับเครื่องจาก FC เด้หั้นนะ พอดีว่าเครื่องก็มาฮอด แล้วก็เงินที่โอนมาก็เขาเจ้าบอกไปซื้ออีก เฮาก็จะเขียนรายชื่อตามนั้นไป แล้วก็รายละเอียดไปเจอกันตอนตลาดเนาะ เฮาไปซื้อหยังเนาะทุกคน ไปนำหน้าแล้วก็ตากล้องสามคน ตอนนี้เฮากำลังเดินทางไปเนาะทุกคน ขี่หน้าเลย อันนี้คือรถวีโก้ของเฮานั่นเอง <laughs> เฮาบ่มีรถใหญ่คือเขา เฮาก็ขี่รถสามล้อไปเลยเนาะทุกคน ตอนนี้เฮาก็มาฮอดร้านค้าแล้วเนาะทุกคน เฮาจะบ่เข้าไปในตลาด เพราะว่าตลาดจะแพงกว่าร้านค้าทางนอกนี่ แล้วก็เฮาสิเลือกเครื่องต่างๆนานาที่เขาเจ้าเขียนมาให้เนาะ เลือกตามนั้น แล้วก็สิเอาไปบริจาคให้เด็กกำพร้าเนาะทุกคน ตอนนี้คือรวบรวมบิลอยู่เนาะ กับตากล้อง <laughs> เมื่อกี้คือบ่ได้ถ่ายเนาะทุกคน เพราะว่าโทรศัพท์นี่ อัน ต้องไปเบิ่งรายการอยู่ในโทรศัพท์นั้น ก็เลยถ่ายบ่ได้ เดี๋ยวสิถ่ายตอนไล่บิลกันเนาะ ของเฮาเนาะทุกคน เอาไปบริจาคให้เด็กเก้าคนหั้นเนาะ ตอนนี้คือถ้าเขาเจ้าไล่บิลให้อยู่
312 35 2 70 55 3 แม่ครัว 120,000 4 ซัมเมอร์บี หลานมันเจ้า 50
ใบบิลออกมาแล้วทุกคน คือประมาณล้านกับ 51,000 กีบเนาะ ตอนนี้คือเฮาสินับเงินให้ก่อน ขอบใจเด้อ <laughs> คือให้เขาจัดเข้ารถของเฮาซอยเนาะทุกคน ซื้อแล้วแล้ว <laughs> ฮะ ใจเนอ อีเมื่อแล้ว ยังไปฮับเครื่องอีกไป โอเค ตอนนี้คือได้แล้วทุกคน ได้ประมาณนี้เนาะ เอาไปให้เด็กเก้าคนนั่น เครื่องหมดแล้ว เฮาก็ไปเอาเครื่องกันเนาะทุกคน ไปเอาเครื่องอยู่ขนส่ง ຮຸ່ງອະລຸນ อนุสิทธิ์ <laughs> ตอนนี้ขึ้นรถอยู่ ตอนนี้คือมาฮอดบริษัทขนส่งแล้วเนาะทุกคน ตอนนี้สิไปเอาเครื่องกัน กำลังถ่าเอาเครื่อง
เยอะๆ
เป็นแก๊ป เป็นแก๊ป มาเอาซอยเด้อ
นี่เลย
ได้มาแล้ว6โปเดี๋ยวนี้รอค่ะ เอาสิ
Papa, aku dah dia.
จ่ายหมดแล้ว
ค่าฝากตั้งแต่เวียงจันทน์มาฮอดเมืองสิงห์นี่เนาะ ประมาณ142,000เนาะคน ไปกลับวันนี้นะ
ไปค่ะ ไปค่ะ
เครื่องเต็มแล้ววันนี้
โอ้
ตอนนี้คือเฮามาฮอดเฮือนแล้วทุกคนเป็นเฮือนในบ้านเด้อเพราะว่าตอนเช้าคือเฮาได้แจ้งให้ในบ้านแล้วว่าอันไปอันแบบว่าเปาให้เขาเจ้ามารวมตัวอยู่นี่เนาะตอนนี้สิแจกเครื่องอยู่นี่เลยกำลังสิเอาเครื่องลงเนาะทุกคนแล้วก็เด็กๆกำลังมาฮอดยัง บางคนยังไปลิ้นเนาะทุกคนให้เขามาพร้อมหน้าพร้อมตาก่อนแล้วค่อยเฮาสิค่อยแจกให้เนาะคือเด็กน้อยกำลังมาฮอดมาแล้วทุกคนแต่ว่าในบ้านเพิ่นบ่อยู่เนาะเพิ่นไปเวียกแล้วเพราะว่าเฮาไปตลาดแล้วก็สาหน่อยนึงตอนนี้คือเฮาสิแจกเครื่องกันเลยเนาะแล้วก็สิเอาตัวนี้ลงก่อนเนาะทุกคนคนเครื่องลงก่อน ฮะคือว่าถึงว่าแบบสิ เอา
你啥？
我
你咋个把它了？
เดี๋ยวก็แบบเจ๊ละ เจ๊
Anau minenga alam tu.
放下去。
Cepat banget.
还有有
Gas.
มีแรงอ่ะ เฮ็ดเป็นเก่าทง เออเป็น10ทงแล้ว เพราะว่าสิเอาให้อันนั้นเนาะ
Anakku.
นูปันเจียวอ่ะอยู่ว่า
Ngayo nyi uja ga ting bu ko ye. Tu li sia me. Tu li sia. Tu le si pa ni tu li sia na ga la.
โอเคทุกคน ตอนนี้คือเฮาจัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เฮาจะไปมอบให้แต่ละคนเนาะ อันนี้เป็นที่ข้อยได้เลือกมาเก้าคน เป็นเด็กกำพร้าเนาะทุกคน เป็นเด็กที่บางคนก็บ่มีพ่อแต่ว่ามีแม่ บางคนก็มีแม่แต่ว่าบ่มีพ่อหั้นนะ แต่ว่าอันนี้อยู่ในบ้านยังมีหลายอีกเนาะ ที่แบบว่าเป็นแบบนี้หั้นนะ แต่ว่าอันนี้คือเฮาอันสาวครูคัดเลือกมาโดยเฉพาะเนาะ ตัวนี้เนาะ บ่คิดว่าเขาสิมาช่วยแบบนี้หั้นนะ เป็นเขาก็ว่าอยากร่วมบุญกุศลนำกันเนาะ ก็เลยว่าเขาเอาเงินมาให้ สาวครูก็เลยไปซื้อแล้วก็มาแจกให้เด็กน้อยนักเรียนเนาะ อันนี้เป็นนักเรียนหมดเด้อทุกคน ตอนนี้คือสิไปมอบให้เขาเจ้าเนาะ แล้วก็มาเฮือนในบ้านแหน่ ในบ้านก็กำลังอยู่หั่น ให้ในบ้านมามอบช่วยกัน
我就要躺了，还要有呢。这个你才个啥？才个啥？
มันเข้ามาเนี่ย
Nawmaf naqkuq nae lawr, nawmaf maqda maqbaw ni-eu khoer shaq mirnae-eu, nawmaf naqkuq nae khoer paw, aqduimaf-euq aqyuif aqnyir, aqdui aqkaqzaq taq-iq meuq paw jawr deuq nae-eu, pyur dav-anr laf-aer nae-eu mrmyawq geur naeq-anr nawmaf-anr lawr, naqpaw naqhawr tov-aer yaqtser ya ur tov-aer nawmaf teu-aq maeqsaer mur bi laeq tiq shawr-aer lawr. Geur laf-aer nae nawmaf nan-anr nar-iq, heugar nae nar-iq naqkuv-aer dawq yawmuir-aer narhaq-anr de. Arjawr naqkuv aqjeq aernar aqjeq nar nar khoer-a janr lawr, duq maqduq ni-eu yawmuiq-aer, aer-aq cawq aqyuif aqnyir nae har laf-awq. Aqduimaf jir ni-aer nar noeqmuiq mya lar-iq, aqduimaf zaqlanr ghoer cawba lar-awq ni. De, laf bawq de.
แล้วเขาเต้นแหน่แล้วนะ แล้วเขาเต้นแหน่ โอเค เมื่อกี้คือเป็นการมอบอันของกินให้เด็กกำพร้าเนาะ เป็นที่อยู่บ้านของสาวคู่เองเนาะ เป็นบ้านห้วยน้ำแดง เมืองสิงห์ หลวงน้ำทาเนาะทุกคน แล้วก็อันนี้คือ FC เขามอบมาให้เนาะ FC อยู่สระบุรีเนาะทุกคน จังหวัดสระบุรี เมืองหนองแสงเนาะ เขาเจ้าเอามาให้เนาะ โอนเงินมาให้ แล้วก็ไปซื้อ อันนี้สาวคู่เป็นผู้ไปซื้อให้เขาเจ้า แล้วก็มาแจกจำพวกนี้เนาะทุกคน เมื่อกี้คือคำที่เกล่าวในบ้านเก่าไปนั่นเป็นคำที่ตักเตือนให้เขาเจ้าเนาะ เพราะว่าให้ได้เครื่องแล้ว แล้วก็ให้แบบตั้งใจเฮียนอีหยังประมาณนี้แหละทุกคน บอกไปแล้วก็ร่วมบุญแจกขนมให้เด็กน้อยเด้เนาะ เพราะว่าเด็กน้อยอันพวกนี้ก็บ่ได้เครื่อง แต่ว่าเขาก็มาเบิ่งหั้นนะ อีตนเขาเนาะ ก็เลยว่าสิแจกขนมให้เล็กๆน้อยๆ อันนี้เพิ่นนอกแผนเด้อ เพิ่นบ่ได้เขียนมา แต่ว่าข้อยซื้อมาเนาะทุกคน ฮะ ฮะ นี่ น้องมา ขนมอยู่นี่ น้องมาสิ ฮะ โอเคทุกคน ตอนนี้คือแจกขนมให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้คนนี้ก็เป็นนักเรียนเนาะทุกคน แล้วก็นักเรียนอนุบาลแต่ แล้วก็ฮอด ป.5 แหละ จากนั้นเธอก็ถึงจะได้บอกเขาเจ้าว่ากินแล้วบ่ต้องถิ่มนี่ ตอนนี้คือไปถามความรู้สึกของเขาเจ้ากัน แล้วก็ให้เขาเจ้าแนะนำชื่อตัวเองกันเนาะทุกคน มาเบิ่งกัน แล้วก็ให้เขาเจ้าแนะนำชื่อผู้ที่หนึ่ง ชื่อหยัง ท้าวแฮมือ เฮียนห้องใด เฮียนห้อง ป.4 เนาะทุกคน นี่เนาะ แบบฮับแล้ว แล้วก็อันนี้ดู ชื่อหยัง ท้าวมือแฮเด้อทุกคน ป.2 เนาะ เป็นนักเรียนข้อยเองเนาะทุกคน อันนี้ชื่อหยัง แสงทอง B เด้อเพราะว่าอยู่ในห้องมันจะมีแสงทอง A เด้อนะป.2 เนาะทุกคนอันนี้ ชื่ออาแซ่เนาะทุกคนเฮียนห้องใดป.4อันนี้ชื่อหยัง สุริพรเนาะเฮียนห้องใดป.4เนาะทุกคน อันนี้เด้ สุวรรณไซเฮียนห้องใด
ปสอง
เฮียนห้องป.2อันนี้ชื่อหยัง
ตัด
ตาตองห้องใด
ปสาม
ป.3เนาะทุกคน อันนี้ดูชื่อหยัง แซตี้ แล้วก็ ห้องใดป.4ในหน่อยป.4แล้วนี่ชื่อหยัง โตเตอร์ห้องใด
ปสอง
ป.2เนาะทุกคนอันนี้ดู ฮะ เคอร์เซอร์ห้องใด ห้องป.1มันจะมีห้องป.1ป.2ป.3ป.4ปนกันเนาะทุกคนแล้วก็ถามความรู้สึกของเขาเจ้า อันนี้น้องอ่ะชนเนี่ยพวกบินเนื้อแล้วค่ะมันใช่หยัง ไอ้หล่ะใช่ไหนอยู่เลย นิวมาเด้เนี่ย อยู่นั่นนี่เรา
Yana tikolu, yana tikolu, ana.
นี่เขาเจ้าว่าดีใจแฮงเนาะที่มีแบบว่ามีได้กินอันขายมีไวๆแล้วก็มีน้ำมันอีหยังแล้วก็ทงอีหยังแฟบอีหยังเขาแบบว่า เขาเจ้าได้หั้นนะทุกคนเพราะว่าอันนี้ก็บ่แม่นแต่เขาเจ้าเนาะข้อยก็รู้สึกดีใจเนาะที่มีแบบว่าอันมี FC ที่ใจบุญเนาะแล้วก็ส่งเงินมาให้ซื้อแบบนี้หั้นนะทุกคนทั้งที่แบบว่าเราบ่เคยรู้จักกันแต่ว่าหลังจากที่ข้อยลงคลิปไปแล้วเขาเจ้าก็เห็นแล้วก็อีดูเนาะก็เลยส่งมาให้เนาะทุกคนเป็นจำนวนเงิน 5,000 บาทเนาะ 5,000 บาทตีเป็นเงินลาวก็จะตกอยู่ประมาณ1,700,000 1,700,000ปลายนี่แหละทุกคนแต่ว่าเขาจะหักค่าธรรมเนียมแล้วก็ค่าบริการโอนอีหยังหั้นนะเขาก็เลย จะเหลือแต่ประมาณมื้อนี้คือซื้อหมดประมาณ1,200,000นี่แหละทุกคนแล้วก็ที่เหลือน่ะเป็นค่าหักเขาเจ้าเนาะหักไปแล้วก็เขาจะซื้อขนมไปแจกบ้านอื่นอีกนะทุกคน อันนี้เป็นเครื่องที่เขาเจ้าส่งมาให้อีกเนาะทุกคนเป็นคนเดียวกันเนาะเป็นคนเดียวกันเขาจะส่งมาแล้วก็คอยจะให้ จะไปบริจาคบ้านอื่นแด้หั้นนะเพราะว่าบ้านเฮาก็ได้รับประมาณนึงแล้วหั้นนะทุกคนตอนนี้คือก็สิไปแก้กองเบิ้งแล้วก็สิไปบริจาคบ้านอื่นต่อเนาะ
ค่อยซื้ออาโต้เนาะอันเป็น
น่ะ
น้าของมีตู้สาว
สาวคุณ
<laughs> สาวคู่มีตู้
อันนี้เป็นหน้าบ่าวเนาะทุกคนถามว่าบ่มีผู้นี้ก็คือแบบว่ามื้อนี้คือไปซื้อเครื่องก็บ่ได้ไปรับเครื่องก็บ่ได้เนาะเพราะว่าเฮาขี่รถสามล้อบ่ได้ต้องขอบใจนำเพิ่นเนาะที่เสียสละเวลามาซื้อเครื่องให้เด็กๆทุกคนเนาะได้รับเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน
เจ้า เจ้า
ตอนนี้คือสิไปบริจาคปันอีต่อต้องได้เอาตัวนี้ไปนำอีกเป็นคุรี่ให้เนาะทุกคน โอเค คลิปนี้ก็เพียงไว้เพียงส่ำนี้เนาะทุกคน ถ้าใครมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อทุกคน บ๊ายบาย เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าเด้อ
ฮอยยิ้มของเด็กน้อยคือความสุขของทุกคนที่เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้ และขอให้พี่มีความสุข ในการใช้ชีวิต ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย ทำบุญครั้งนี้ขอให้ได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ